สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ปู่ขอเล่านะครับ เราอยู่กันที่ประตูน้ำรอสี่ขวา ปีนี้น้ำมาไว กว่าทุกปีเลย ดูท่าแล้วพวกเราจะต้องเหนื่อยกันอีกแล้ว นะครับ วันนี้ ถามว่ามาทำอะไรกันที่ประตูน้ำรอสี่ขวาก็ท่านดูสิครับเนี่ย จำได้ไหมครับปีที่แล้วนี่เราก็ขุดลอกไป ปีนี้มันก็มาเหมือนเดิมอีกแล้วไม่ใช่ว่าช่วงระหว่างกลางปีนี้ก็มีการทำกันตลอดเวลาหลายท่านบอกว่าเฮ้ยพอเกิดเรื่องแล้วพวกมึงก็ทำจริงๆแล้วผมจะบอกว่านี่ มันก็ต้องต่อสู้กันไปครับเพราะว่าสวะจากด้านบนเหนือน้ำมันก็ไหลลงมาหาเรานี่แหละ พวกเราก็ต้องนะครับ เนี่ย สู้กันต่อไปไม่ว่าจะเป็นประตูรอสี่ขวา ประตูบางสามประตูสำเภา แม่โคของชลประทานมาสแปร์อยู่เลยครับทำกันทั้งปีแต่ก็เต็มทั้งปี <laughs> ทำกัน เนี่ยดูสิครับเนี่ยปีที่แล้วนี่โอ้โหเราว่า ใช่ไหมเนี่ยแล้วดูปีนี้มันก็มาเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับรอดไม่รอดมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราต้องทำไงก็ได้ให้ ผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีนแล้วก็นั่นนะครับ ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดตรงนี้ก็คือคลองรอสี่ขวาที่ผมบอกว่า มันมีความยาว ทั้งสิ้น 11 กิโลเมตรกับอีก 400 เมตรถ้าจำไม่ผิดนะครับมันเป็นบายพาสของคลองสองพี่น้อง เพราะว่าคลองสองพี่น้องเขาวิ่ง อ้อมคดเคี้ยวไปออกที่ ประตูบางสามเนี่ยใช้ระยะทาง 25 กิโลเมตรแต่ตรงนี้มันเป็นตรงตัดน้ำเลย ที่จะตัดน้ำคลองสองพี่น้อง ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง เหมือนต้องให้โล่งให้สะอาดแล้วก็ให้น้ำ ไหลอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าวนาผมว่า เกินครึ่งครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อจะมา ลงทุนทำนานะครับแล้วท่านนึกภาพดูว่า ถ้าเขาไม่ได้เก็บเกี่ยวเนี่ยโอ้โห ผมไม่อยากนึกภาพเลยนะครับว่า ความเดือดร้อนความสูญเสียมันประเมินค่าไม่ได้ครับกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่ง รอคอยมา3 เดือนแล้วจะได้เกี่ยวอ้าวท่วมอีกแล้ว นั้นวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ ท่านสสณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณคุยกันเมื่อเช้านี่บอกว่าเฮ้ยนายก ปีนี้น้ำมันเยอะกว่าทุกปี แต่พวกเราก็ต้องสู้กันให้เต็มที่นะครับท่านรองสุวัฒน์จันทร์สว่าง โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจบางทีผมได้ยินคำพูดบางคนบอกว่าเฮ้ย มึงปล่อยกันอยู่โอ้โห บางทีนะครับมันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกครับมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติแล้ว ฝนเนี่ยใครห้ามได้ล่ะครับใช่ไหม แต่ว่าพวกเราต้องต่อสู้กันยังไงให้มันรอด นี่นะครับท่านนายกชาตรีแย้มบางยาง พี่ รับตำแหน่งปีแรกก็เหนื่อยเลยนะ
เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา
นี่ เราอาสาเข้ามาแล้วนะนี่สู้ไหมพี่ปีนี้สู้ไหม
ครับ
นี่นะครับนี่นายกแน่นอนจริง เนี่ยดูนี่ขนาดมีสิ่งกีดขวางน้ำยังไหลแรงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวพอเราเอาวัชพืชขึ้นแล้ว อันนี้มันจะเป็น คลองระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพของคลองรอสี่ขวามันก็คือบายพาสของคลองสองพี่น้องนั่นแหละ พี่ครับ วันนี้ต้องคุยกับพี่ใหญ่แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องอะไรนี่แกตอบแล้วด้วยวันนี้ผมอยากทราบว่าทำไมปีนี้น้ำมันมาเร็วกว่าทุกปีพี่
เพราะน้ำชลประทานเนี่ยเขาระบายมาจากคลอง รอหนึ่งสามชุกสามชุกหนึ่ง
อ่า
ออกที่มาออกที่ประตูน้ำโคกยายเกต
ครับ
แล้วก็ ขณะเนี้ย กระเสียวอะระบายทิ้งลงมานะระบายทิ้งเนี่ย ถ้าการจะระบายน้ำเนี่ย ทุกคนก็ฝนตกหมดทุกพื้นที่ฝนตกหมด
อ่า
จะระบายน้ำถามตอนล่างมั่งว่าเขาได้น้ำมิดหรือยังนายกสังเกตไหม
คือ น้ำท่วม อ่า
ทุกครั้งที่ท่วมคือสองพี่น้องกับบางมะมาบางมะมานี่ตอนนี้ป้องกันกันอยู่เนี่ย
อ่า
บางสองพี่น้องก็จะจมกันอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหม
แล้ววิธีแก้ไขพี่
วิธีแก้ไขเนี่ยถ้าวันนี้นะถ้า ลดการระบายน้ำจากคลองสามชุกหนึ่ง ระบายลงท่าจีนไป นะลงท่าจีนไปสมมติวันนี้ สามชุกหนึ่งเขาระบายเข้าในทุ่งเนี่ย36 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อ่า
คุณจะระบายมาทางคลองเนี้ยได้สัก10 ลูกบาศก์ก็ว่าไป นะแต่คุณต้องระบายลงท่าจีนที่เหลืออีก26คุณระบายลงท่าจีนดิ และขณะนี้ วิธีการแก้ไขของเราเนี่ยอันดับแรกเนี่ยคลองสองพี่น้องเนี่ยสวะติดอยู่ที่ปากคลองรอสี่ขวาแม่น้ำสุพรรณบุรีหรือคลองตะเภาทอง
อ่า
สวะ ท่านนายกเห็นยังแน่นขนาดไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นแหละ คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเวลาว่างๆพวกมึงไม่ทำทำไมเนี่ยมึงปล่อยกี่ปีแล้วนี่ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยปีที่แล้วเราก็ทำกันแล้วปีนี้
เพิ่งจะมากวาดไปเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมาทั้งปี
แล้วมันก็มา <laughs> นี่แหละครับ
นะ และตรงเนี้ย ก็เราเดี๋ยววันนี้จะเก็บเนี่ยนะ
ครับ
ที่ประตูน้ำที่ บางพลับปากคลองรอตีกว่าเนี่ยเอาแมคโครมา2ตัวเลย
เก็บที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเก็บที่
ไอ้สะพานดอนกระเบื้องก่อน
สำเภาทอง ดอนกระเบื้อง
ที่มันติดเสร็จแล้วก็ไปที่สะพานหมู่6บางตะเคียนระหว่างต้นตาลกับบางตะเคียน
ตรงนั้นตัวสำคัญเหมือนกัน
เดี๋ยวผมมีรูป
ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วไปอยู่ที่ประตูสำเภาทอง
นี่แหละครับ
เก็บให้หมด
เพราะนั้นวันนี้เราจะเก็บกันสี่ประตูไม่ใช่สี่ประตูพี่มันเป็น
กับดักมันมีอยู่4ที่
ก็คือสะพานข้ามคลองนั่นเอง
แล้วในส่วนของอบจ.
ครับ
รองสุวัสดิ์ก็ส่งรถมา ตอนนี้ตักอยู่ที่ประตูบางสาม
อ่า อ่า
ให้ลงที่ประตูบางสาม
ครับ
เดี๋ยวพอของเรา2ตัวเนี่ย
อ่า
ผมส่งรถมา2ตัวพอตักคลองสำเภา จาก ปากคลองสำเภาทอง
อ่า
ดอยกระเบื้องสะพานดอยกระเบื้อง
อ่า อ่า
สะพานหมู่6บางตะเคียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้อบจ.ไปรอรับอยู่ที่ประตูสำเภาทอง
นี่แล้วเดี๋ยวมันจะมีบางส่วนอีกที่ลงแม่น้ำท่าจีน ยังมีโยธา
โยธาก็ต้องไปช่วยเก็บ
คอยเก็บต้องช่วยกัน
เดี๋ยวพี่ก็จะประสานกับ
อ่า
โยธาจังหวัด
ครับ
ผอ.มีโชค
ครับ
บอกน้องรักขออนุญาตหน่อยนะมันจำเป็นเหลือเกิน
ครับ
ก็ต้องปล่อยนะ
<laughs> นี่แหละครับเพราะว่าหลายคนด่ามากเลยบอกว่าเฮ้ยมึงเคลียร์แค่สวายพ้นหน้าบ้านทำไมมึงไม่เก็บจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนครับมันหลายขั้นตอนไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือต้นน้ำของสองพี่น้องเรา
ใช่
ตรงนี้คือสามแยกบางบอนเนี่ยแล้วคลองเส้นนี้คือบายพาสของคลองสองพี่น้องใช่ไหมพี่
เส้นนี้เป็นเส้นหลักนะเส้นหลักที่จะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีน
อ่า ครับ
หัวใจหลักๆที่จะลงสู่แม่น้ำท่าจีนมีคลองระบายใหญ่ สองพี่น้องคือที่ลงที่ประตูบางสาม
อ่า
แล้วก็มีคลองแยกคือรอสี่กว่าแม่น้ำท่าจีน
ครับ
ก็คือคลองสำเภาทองเป็นตัวช่วยระบายน้ำ นะจากคลองสองพี่น้องลงสู่แม่น้ำท่าจีน
เพราะว่าไอ้คลองเส้นนี้มีความยาวแค่
11 กิโลกว่า
นี่กับคลองสองพี่น้องเลยต้องไปออกนู่น
มันตรงมาเลย
ไอเนี่ยตรงเลย11 กิโลกว่าแต่ถ้าไปออกที่ประตูบางสามเนี่ยคลองสองพี่น้องมีความคดเคี้ยว
บางสาม มันคดเคี้ยว
25 กิโลเศษ
ประมาณนั้น
อันเนี้ยไม่ถึงครึ่งเพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย
แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยได้ร้องขอความอนุเคราะห์จากรองอธิบดีกรมชลประทาน
ที่เราจะตัดน้ำ ครับครับ
นะ
ครับ
ขอ ให้ เอาเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยมาติดที่ประตูบางสาม แล้วก็เครื่องผลักดันน้ำมาติดที่ประตูสำเภา
พี่ อ่า
แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องไปติดที่ประตูสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน
สะพาน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับ
เราต้องดันน้ำท่าจีนให้ลงพอลงเสร็จปั๊บคลองสองพี่น้องกับสำเภาทองน้ำก็จะลงตาม
ผมมองว่าพี่เรามันต้องแก้ปัญหาที่ปลายน้ำไม่ใช่เราไปดูดจากต้นน้ำแล้วเอามาลดพวกเราอย่าง
มันไม่ใช่
ที่มันต้องดึงน้ำจากปลายน้ำให้มันได้มากที่สุด
ถูกต้อง
แล้วน้ำจากก้อนใหญ่มันก็จะละลายเป็นก้อนเล็กใช่ไหมพี่
ใช่
นี่แหละครับ
อันเนี้ย
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าการบริหารจัดการน้ำ
อ่า
นายกแปลกใจไหม
อ่า
ทางศรีประจันสามชุกอำเภอเมืองนี่น้ำยังไม่ล้นตลิ่งเลย
ครับ
ไล่น้ำลงมาทางเราไอ้ทางเรานี่จะท่วมแล้ว ของเราไม่ใช่ว่าน้ำจะล้นล้นแล้ว
อ่า ล้นแล้วชาวนาร้องแล้วนี่ชาวนาร้องกันแล้วแล้วข้าวยังไม่ได้เกี่ยวเลยพี่ข้าวยังเขียวเต็มทุ่งอยู่เลย
ถ้าท่วมงวดนี้นะ สาหัสยิ่งกว่างวดที่แล้วเยอะเพราะงวดที่แล้วเนี่ยมันท่วมปลายปี
ใช่ใช่
ข้าวในน้ำเหลือน้อยส่วนใหญ่มันเกี่ยวไปหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ใช่แต่ปีนี้ยังเลย
เนื้อ
เออเออ
แปลว่าถ้างวดนี้นะ ชาวนาจมงวดนี้จมกลางปีแปลว่าอีก3 ปีชาวนาต้องจนต่อ
เออ
ลำพังที่เก็บเกี่ยวได้เต็มมรรคเต็มผล ราคาข้าวก็ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วนี่มันจะมาซ้ำเติมอะไรคนสองพี่น้อง
โอ้โห เออเออ
เราบังเอิญเราเกิดมาเนี่ย ดันมาอยู่ที่ต่ำ เวรกรรมจริงๆ
มันเป็นความเจ็บปวดหรือเปล่าวะเฮ้ยแต่บางทีมันก็มีข้อดีนะพี่
ไม่หรอกจริงๆพี่เนี่ยพี่ทำงานเนี่ยนะพี่ทำเกี่ยวกับเรื
เออ เออ่
องน้ำเนี่ยพี่ทำพี่เป็นกำนันมา 29 ปีเนี่ย
ครับ เออ เออครับ
ดูอย่างนี้ แล้วเนี่ย ของงบกันก็ กว่าจะทำกว่าจะถึง มันช้า
พี่เอางี้เดี๋ยวเอาชัดๆเลยปีนี้พวกเราจะรอดไหมตามมุมมองของพี่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ก็ถ้าน้ำยังระบาย36 ลูกบาศก์เมตรต่อวินะจากคลอง
ครับ
สามชุกหนึ่ง
ครับ
รอดยากถ้าน้ำฝนคือน้ำไซโฟยังตกอยู่อย่างนี้
ครับ
ไม่รอด
พี่แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าวันนี้ทางนู้นที่เร่งระบายน้ำเพราะอะไรป่ะเพราะทางเกษียวก็กลัวว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาอีกก็จะเป็นเหตุการณ์แบบปีแล้วแต่ปีนี้ทางเกษียวระบายน้ำมาผมว่าดีแล้วแต่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมามองแล้วก็ช่วยกันทำไงให้ปลายน้ำแม่งออกไปเร็ว
ไม่ก็อย่างที่พี่พูดเนี่ยการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันต้องเอาถ้าอย่างนั้นนะกลัวจะท่วมกลัวจะล้นสปริงเวย์อย่างปีที่แล้ว
ครับ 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 ครับ
เราดูจังหวะกันหน่อยไหม ให้ทางท้ายเนี่ย
<laughs> ผ่อนบ้างหนักบ้างผ่อนบ้าง
คือวิธีการหน่วงน้ำไง
เออ เออ
ถ้าทางนี้หนักทางนู้นเบาหน่อยได้ไหม
เออ
แล้วก็เรามาแก้ทางท้ายเอาทางท้ายพอทางนี้สะดวกคุณก็พองน้ำมาสิ
เออ
อย่างเงี้ยมันต้องมีวิธีการบริหารจัดการน้ำรู้จักหน่วงมั่ง
นี่
ไม่ใช่คุณจะพูดว่าโอ้ทางนู้นอีก50 เซนน้ำจะท่วมตลิ่งมาดูทางนี้บ้าง มาดูทางนี้บ้าง
<laughs>
เนี่ยคนสองพี่น้องเขาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ
อันเนี้ยในเพจผมคนเข้ามาด่ามากเลยว่าเฮ้ยแล้วทำไมเวลาดีๆมึงไม่ทำกัน เนี่ย เขาทำกันทั้งปีเลยครับแต่ว่าโอ้โห จากด้านบนมันก็ลงมาด้านล่างอยู่อย่างนี้แหละครับ เนี่ยท่านเห็นไหมเดี๋ยวพอเราลอกนี่ดูนะดูท้ายน้ำเนี่ย พอให้พวกนี้ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับไหลปังไหลปัง นะครับ คือยังไงก็ต้องสู้กันให้เต็มเหนียวแหละครับแล้ววันนี้ผมว่าเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านมองเห็นแล้วก็ น้ำท่วมจากปีที่แล้วเนี่ยมันอย่างน้อยต้องเป็นประสบการณ์แล้วก็ต้องมีจุดแข็งจุดอ่อนที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองแล้วก็ปีนี้เรามาร่วมกันแก้ไข นะครับผมเชื่อว่า วิกฤตต่างๆเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้จากหนักก็เป็นเบานะครับจากเบาก็ให้มัน เนาะ วันนี้ทุกหน่วยมาช่วยกันไอ้เส้นเนี้ย นี่ อย่างที่กำนันพูดเมื่อกี้ท่านนึกภาพออกไหมครับมันจะมีวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำไอ้11 กิโลกับ400 เมตรเนี่ยก็คือ1ตรงนี้เลยประตูร4ขวา2สะพานดอนกระเบื้อง3สะพาน ระหว่างหมู่6บางเพียนกับหมู่6ต้นตาล แล้วก็4ก็คือ หน้าประตูระบายน้ำสำเภาทองเพราะนั้น วันนี้ไอ้4จุดนี้วัชพืชต้องหมดไป นะครับ เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทุกท่านทราบเรื่อยๆนะครับวันนี้น้ำขึ้นวันละ20 เซน20 เซน20 เซนมา3วันเมื่อเช้านี้ขึ้นมา น่าจะสัก13 เซนนะครับ ถ้าน้ำขึ้นแบบนี้ทุกวันทุกวันนี้ หาทางรอดยากเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ